คลิปนี้พี่ได้ไอเดียมาจากคุณอธิรัตน์เขาคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้พีชกับชาลีลองทำ Mindfulness Eating Challenge ดู จัดไป สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Mindful Eating คืออะไร มันก็คือการกินอย่างมีสติ แล้วเราจะกินแบบมีสติไปทำไม นั่นสิ ตอนนี้พีชก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณดูจนจบคลิป คุณจะรู้แน่นอน บอกก่อนเลยว่าพีชเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยจะ Mindful Eating เท่าไหร่ เพราะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ พีชจะชอบกินไปดู YouTube ไป หรือว่าหาหนังดีๆดูสักเรื่อง และทั้งพีชกับชาลีก็เป็นคนกินข้าวเร็วมาก แต่ไหนๆก็มีคนท้ามาแล้ว ลองทำดูแล้วกัน พอลองหาข้อมูลดูก็เจอว่าวิธีการทำ Mindful Eating มันมีเยอะมาก แต่พีชจะเลือกมาแค่ 3 วิธีที่มันง่ายๆแล้วกัน อย่างแรกไม่ทำอย่างอื่นขณะกิน 2. เคี้ยวช้าๆให้ละเอียด เคี้ยวจนจะเอาไปปั่นได้แล้ว
กูว่าปากเป็นน้ำมากเลย
และ 3. สังเกตความรู้สึกตอนกิน บางคนอาจจะมีวิธีอื่นอย่างการนับจำนวนครั้งที่เคี้ยว วางช้อนส้อมขณะที่เคี้ยวอยู่ ซึ่งสำหรับพีชและชาลี ขอเริ่มจากแค่ 3 อันก่อนละกัน มาเริ่ม ความรู้สึกของวันนี้คือมันแบบ รู้สึกว่าได้ยินเสียงรอบข้างแบบชัดมาก แบบเสียงคนพูดกัน เสียงนกร้อง เสียงหมาเห่า หรือแม้แต่เสียงตอนที่พีชกำลังแบบ หั่นขนมปังอะ ซึ่งบางเสียงเราแบบแทบไม่ได้สนใจเลยเวลาที่เรากินข้าวไปดูทีวีไปดู YouTube ไปอะไรเงี้ย แต่พอเราไม่ได้ดูแล้วเราโฟกัสกับสิ่งที่เรากินอยู่จริงๆอ่ะ มันจะแบบมีรายละเอียดของเสียงที่ต่างออกไป รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้แบบ ไม่เคยได้ยินชัดขนาดนี้ อู้ ใช้ได้เลยนี่หว่า ใช้ได้นี่หว่า นะฮะ เราจะมานั่งดูชาลี Mindful Eating ขอเพลงแบบ ผ่อนคลาย
ไม่สิกูไม่เปิดเพลง
ตัดภาพไปที่ 5 วิที่แล้ว ใช้ได้นี่หว่า
เคี้ยวอย่างไวอ่ะ
<laughs> รีบดูเลยฮะ
อืม ลืมตัวบ่อยอ่ะ
เออ กูเชื่อว่ามึงลืม
มัน ใช่มันเคยชินอ่ะนึกออกไหมมันแบบเหมือนเรากินอะไรเร็วแล้วก็ทำอะไรระหว่างกินด้วยอ่ะ
อืม
อืม น่าจะเป็นวันที่กูเคี้ยวข้าวที่ละเอียดที่สุดในชีวิตละ <laughs> เออ
วันเนี้ยเหรอ
แบบ อืม คือปกติอะเชลีจะกินข้าวเร็ว
กูคิดว่ากูเป็นคนกินข้าวเร็วแล้วนะ
เออ
มึงเร็วกว่ากูอีกอะ
ใช่ไม่มีใครกินชนะกูได้สักคนเลย
น่าภูมิใจนะ เคี้ยวจนจะเอาไปปั่นได้แล้ว
กูว่าปากเป็นน้ำมากเลย แล้วก็ค่อยลืมเหรอ ค่อยกลืน แล้วมึงล่ะมีอะไรอยากคุยกับกล้องไหม
อยากคุยกับมึงเนี่ยแหละเวลากินข้าวกับคนอื่นอะอยู่หลายๆคนอะ
อือหือ
พีจะกินเร็วแต่ถ้ากินคนเดียวแล้วแบบหาอะไรดูอะจะกินนาน
อืม
ที่เรากินนานเพราะว่าเรา ไม่อยากให้มันหมดอะอยากค่อยๆอยากค่อยๆกินไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจะได้แบบดู YouTube ไปด้วย
อือฮะ
หรือบางทีแบบข้าวมันหมดแล้วก็ไปเอาเพิ่มมาอีกอะแบบกินเยอะขึ้นอะ
อื ม
คือมันเป็นการจับคู่ของพีชด้วย ข้าวก็ทำให้เรามีความสุขใช่ไหม การดูหนังสักเรื่องมันก็ทำให้เรามีความสุข สองอันมารวมกันอะ
อืม
ความสุขก็แบบคูณสองอะ
อืม
ผมพีช in Comfort Zone แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปไว้เจอกันครับ คือสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นความสุขของสมองแต่ว่า มันเป็นความเครียดของร่างกายเพราะว่าเวลาที่เรากินข้าวเร็วแล้วก็ทำนู่นทำนี่ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเคี้ยวข้าวไม่ละเอียดแล้วพอเราเคี้ยวไม่ละเอียดระบบย่อยของเราก็จะทำงานหนักซึ่งมันก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่ากรดไหลย้อนได้แล้วมันก็มีผลเสียอีกหลายอย่างเลยกับร่างกายของเรา ตอนนี้ที่เชียงใหม่ PM 2.5 เยอะมาก พีชออกมายืนเล่าเรื่องตรงนี้แบบ แป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงรู้สึกเจ็บคอมากเลยอะ เจ็บคอ แทบไม่เห็นดอยสุเทพเลย มีแต่ฝุ่นทั้งนั้นเลยดูดิ ดูนั่นสิ อีสฝุ่นอีสฝุ่นอีสฝุ่น หมดเลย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  นั่นก็ฝุ่นนั่นก็ฝุ่นนั่นก็ฝุ่น อันนั้นคนวิ่ง นั่นแหละ เรารีบไปจากที่นี่ดีกว่าเจ็บคอ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าเวลาไหนที่เราจะกินแบบเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดเราก็กินเร็วแบบงำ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 แบบยัดเข้าไปเยอะๆอะ ของพีคคือตอนกินบุฟเฟ่กับเพื่อนเวลาที่พีคกินบุฟเฟ่กับเพื่อนก็คือจะแบบกินไปคุยไปแล้วก็แบบสั่งมาเยอะๆเพราะว่าเรากลัวไม่คุ้มเรียกว่ายัดห่า และเพื่อเป็นการพิสูจน์ความ mindful eating ของตัวเองพีคก็จะมากิน ชาบูคนเดียว ครับผมน้ำดำนะครับผม
ครับผม
ผมเนี่ยแหละพีทอีทแลนด์ ตอนนี้กินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพีชก็รู้สึกว่าเริ่มอิ่มแล้ว แล้วก็เดี๋ยวพีชจะเช็คบิลแล้วออกไปพูดข้างนอกว่ามันต่างยังไงกับตอนที่มากินกับเพื่อน อิ่มแล้ว ความรู้สึกมันก็แบบเคี้ยวช้าลงแล้วก็กินน้อยลงกว่าตอนที่กินกับเพื่อนนะ ตอนที่พีชกินกับเพื่อนเนี่ยมันจะกินแบบ เพลินอะกินยัดไปเรื่อยๆจนแบบอิ่มแบบ อิ่มจะตายแล้ว อิ่มแบบหายใจไม่ออกอะ แต่ครั้งนี้ที่มากินคนเดียวมันก็อิ่มแบบพอดีพอดีไม่ได้อิ่มจนจุกขนาดนั้น แล้วที่พีชสงสัยก็คือ พอเรากินช้าลงแต่ทำไมเราถึงอิ่มเร็วขึ้น เพราะตอนที่เรากินอาหารเนี่ยสมองมันจะได้รับสัญญาณจากกระเพาะและลำไส้ และสมองก็จะส่งสัญญาณไปให้ร่างกายให้เรารู้สึกอิ่ม ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณ 20 นาทีกว่าที่สมองจะเริ่มส่งสัญญาณ แล้วตอนที่เรากินเร็วเนี่ยก็คือสมองมันส่งสัญญาณไม่ทันนั่นแหละ เรามักจะกินหมดก่อนที่จะรู้สึกอิ่มทำให้เรากินเข้าไปเรื่อยๆ แต่พอเรากินช้าลง เคี้ยวให้นานขึ้น ก็จะช่วยให้ร่างกายกับสมองส่งสัญญาณกันได้ทัน เราจะได้กินอิ่มแบบพอดี นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการกินช้าถึงทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็ว
เป็นยังไงบ้างกับการ mindfulness eating ตอนนี้เขากำลังกินอย่าง mindfulness อยู่นะครับผม จะไม่สามารถพูดได้ รอเขาเคี้ยวแป๊บหนึ่ง เคี้ยว โอเคครับ
นึกว่าทีวีแชมเปี้ยน มันได้รสชาติมากขึ้นแบบ มากๆอ่ะแบบมากขึ้นจริงๆอะนะวันเนี้ยกินมะเขือนี่ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะมันไม่อร่อยไงก็เลยรีบกินไปเลยแต่พอมันแบบ
อืม
mindful มันแบบ ขม ขมกว่าเดิมอีก
อยู่ในปากนานนะ
อืม ขมแบบเนี้ย
จริง ของชลีว่า มันรู้สึกว่ามันได้รสชาติครบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชลีอ่ะกินมากขึ้นนะ คือเหมือนไม่เลือกกินอ่ะนึกออกไหม
อ๋อโอเค
อย่างตอนเที่ยงชลีรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้ไม่อยากกินว่ะ อันนี้มันเราแหย่เราหยีอะไรอย่างเงี้ย เขี่ยไปเขี่ยไปสักพักเราก็แบบ เออลองกินไหมอะไรเงี้ยลองกินดูมันเผื่อมันแบบกินได้อะไรเงี้ยเพราะมันมีพริกมีอะไรเงี้ยขนาดมะเขือขมๆเรายังกินได้เลยอย่างเงี้ยเออเราก็แบบตักใบมะกรูดตักพริกอะไรเงี้ยเข้าปากอะไรเงี้ยมันก็เออก็ไม่ได้แย่นี่หว่าเออก็กินได้
อืม อืม
แล้วก็กินจนหมด
เรียบร้อย cut สิ cut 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 สิ่งหนึ่งที่พี่ได้จากการทำ challenge นี้เลยก็คือ เราสามารถ mindful ได้กับทุกๆ กิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าว การเดินในห้าง ขับรถ เดินป่า หรือใช้เวลากับแฟนของตัวเอง key ของมันก็คือ present moment หรือว่าอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งตรงหน้าของเราจริงๆ ซึ่งข้อดีของมันก็คือ สมมุติว่ามีคนที่อยู่ตรงหน้าเราเนาะเขาก็จะสัมผัสได้ว่า เฮ้ย เราใส่ใจเขาอยากใช้เวลากับเขาจริงๆ เขาก็จะรู้สึกดี ส่วนในด้านของร่างกายมันก็มีประโยชน์มากๆ ทั้งช่วยเรื่องของระบบการย่อยของเรา ช่วยให้เราไม่กินเยอะจนเกินไป เราจะได้ไม่ต้องมีน้ำหนักที่เยอะขึ้น แถมยังทำให้ร่างกายของเราได้พักจากเรื่องงานด้วย แทนที่เราจะกินไปดูทีวีไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ตั้งใจกินอย่างเดียว สมองของเราจะได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นแต่ ได้รีแลกซ์ได้พักผ่อนหน่อย แทนที่เราจะพักผ่อนตอนเวลานอนอย่างเดียว เราก็ใช้เวลากินข้าวหรือเข้าห้องน้ำนี่แหละ เป็นการพักผ่อนด้วย ด้วยการไม่ใช้โทรศัพท์เวลาทำกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าถามว่าพีทอยากทำ Mindful Eating ต่อไหม คำตอบคือ ไม่ เพราะว่ายังไงพีทก็ enjoy กับการกินข้าวไปดูหนังไปอยู่ดี แต่ก็คงจะเคี้ยวให้มันละเอียดมากขึ้นแล้วกันสำหรับการทดลองหรือการทำอะไรต่างๆ เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องทดลองแล้วเราต้องทำสิ่งนั้นไปตลอด เราแค่เลือกและได้ลองว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดประโยชน์ยังไงกับร่างกายของเราบ้าง แล้วถ้าเกิดเราอยากจะทำมันต่อก็ โอเค แต่ถ้าเกิดไม่ก็ โอเคเหมือนกัน เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ หรือว่าอยากให้เราทดลองทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกพีชและชาลีได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Uncomfort Zone ของพวกเราด้วยนะครับ ผม Peach Uncomfort Zone แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ไว้เจอกันครับ อันนี้นะชาลีกินอะโวคาโดน้ำผึ้ง แล้วมึงจิ้มน้ำตาลด้วยอ่ะ มึงไปทำ challenge งดน้ำตาลอีกรอบเลยชาลี มึงไปทำ challenge งดน้ำตาลเลย
นานๆที
มึงเลิกกินน้ำตาลกับน้ำผึ้งเดี๋ยวนี้
อร่อย